สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ช่วงนี้อัดคลิปเยอะหน่อยนะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นไม่ค่อยมีเวลานะ เดี๋ยวทยอยลงให้นะคะ วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ อาจจะเชื่อมโยงกับคลิปก่อนหน้านั้น ถ้าใครยังไม่ได้ดูใครเข้ามาดูคลิปแรกนะ ก็กดโปรไฟล์ย้อนกลับไปช่องวิดีโอได้เลยนะคะ ก็ลองดูว่ามันเป็นอย่างไรก็เหมือนกับเป็นสุ่มเป็นกองแล้วแหละ แต่แม่หมอตัดออกมาเป็นช็อตให้นะ เป็นคลิปให้สั้นๆไม่ต้องยาวมากนะ ก็สะดวกในการรับชมรับฟังใครตรงพลังงานไหนคลิปไหนก็ลองเช็คดูนะคะ ลองคอมเมนต์ดูนะ ใครเป็นเจ้าของพลังงานนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะ แล้วก็บอกได้นะคะว่าทุกๆคลิปที่จะทำขึ้นมาสำหรับคนที่เข้ามาเจอช่องแม่หมอใหม่นะ อาจจะมาฟังครั้งแรกก็ตาม ทุกๆคลิปเป็นคลิปที่สุ่มขึ้นมานะคะ ดวงแรนดอมขึ้นมา ก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ลองมาเช็คดูเพราะท้ายคลิปจะแจ้งให้ทราบว่าเป็นตรงกับหรือมีส่วนที่เป็นไปได้มากที่สุดของคนที่เกิดลัคนาราศีอะไรหรือวันวันเกิดอะไรบ้างนะคะ ก็คลิปนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ ของคนที่น่าจะมีความเสียใจจากความรักมาแล้วนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องต่อเนื่องกับคุณนั่นแหละ อาจจะเป็นอะไรที่เสียใจกับคุณนะ หรือคุณเขาทำให้คุณเสียใจนะ คนคนนี้อาจจะเป็นความรักเรื่องราวที่ไม่สมหวัง มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าที่ทำให้คุณทั้งสองคนนะ อาจจะไปกันต่อไม่ได้ มีเรื่องราวอะไรเข้ามาบางทีบางครั้งอาจคนรอบข้าง ครอบครัวของเขาหรือเพื่อนฝูงนะ ที่อาจจะมีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นไปได้รู้สึกว่ามีอุปสรรคกันเกิดขึ้นทำให้จุดชะงักความรักที่ที่มีร่วมกันมานะ แต่ว่าแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะ เปิดหัวข้อมาก็คือว่าเขาเหมือนเขาอยากจะกลับไปในความสัมพันธ์นะกำลังคิดอยู่ ตอนแรกก็กะว่าหันหลังให้กันต่างคนต่างเดินหน้าไปใช้ชีวิตของตัวเองนะ แต่ว่าเหมือนเขาตอนเนี้ยเขาไม่อยากจะไปต่อบนเส้นทางชีวิตที่เขาเดินมาแล้วนะ ที่หลังหันหลังมาจากคุณแล้วเขาก็เดินหน้าไปด้วยตัวเอง ก็คือก็เหมือนกับยังไม่มีใครนั่นแหละ เหมือนยังมีความเสียใจในเรื่องของความรักนะ ก็คือตอนนี้เขาหยุดชะงักการที่จะเดินไปต่อ แต่กลับมาย้อนกลับมาคิด คิดอยากจะกลับไปความสัมพันธ์เดิมที่เหมือนกับไปกันไม่ได้ เหมือนกับจบกันไปแล้วนะคะ ยังมองหาอยู่ ยังอยากจะกลับมาแก้ไข ยังคิดถึงคุณอยู่นะ มันเป็นความคิดถึงตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ หลังจากที่เขาได้พยายามใช้ชีวิตด้วยตัวเองมา แล้วก็เหมือนกับว่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะ เหมือนกับว่ามันไม่มีเรี่ยวแรง รู้สึกไม่อยากจะต่อสู้กับอุปสรรคหรือปัญหา ไม่อยากจะทำอะไรทุกอย่าง เหมือนแต่คิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ยิ่งคิดถึงยิ่งมองกลับไปว่ามันก็เป็น เป็นอะไรที่เขาเริ่มเข้าใจบ้างว่า สิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่เป็นความผิดของคุณอย่างเดียวนะ บางทีบางครั้งเขาก็เริ่มมองจุดด้อย จุดบกพร่อง หรือข้อเสียที่ทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจบลงไปหรือแตกหักลงไปนะ รู้สึกว่าเขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณ คิดถึงคุณมากๆ อยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมาสร้างความสัมพันธ์กับคุณอยู่ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นก็รู้สึกว่าจะเดินไปคนเดียวเหมือนกันนะ เหมือนจะพยายามเนี่ยเขาพยายามที่จะเดินไปบนเส้นทางที่จะใช้ชีวิตคนเดียวโดยไม่มีคุณ พยายามจะทำงานหาเงินให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้ลืมคุณนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเขาพยายามฝืนแล้วมันก็ทำไม่ค่อยได้นะ พยายามที่จะไม่มีคุณแล้ว เขาเขาก็จะยิ่งทุกข์ยิ่งลำบาก บางทีเสียใจมากๆกับการที่พยายามออกไปจากชีวิตคุณ หรือพยายามไม่รักคุณ หรือพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณก็ตาม มันเป็นอะไรที่พยายามมากที่สุดในชีวิตเขาแล้วมันอึดอัด แล้วรู้สึกว่ามันไปไม่รอด เอาอย่างนี้ดีกว่านะ พูดง่ายๆก็คือแบบอยากจะกลับคำ อยากจะกลับความคิด กลับความตั้งใจที่เขาเคยมุ่งมั่น เคยคิด เคยทำมานับถึงปัจจุบันนี้นะ ก็อยากจะให้มันมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นน่ะ เขาอยากจะกลับมาทำให้มันดีขึ้นอะไรที่ก่อนหน้านั้นที่เขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นฝ่ายผิดหรือเขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อคุณบ้าง เขาเริ่มกลับมาคิดแล้วนะ ณ ตอนนี้ แล้วอยากจะให้คุณบ้างนะ เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าเขานั่นแหละเป็นฝ่ายผิดด้วย ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่ได้มองจุดตรงนี้ก็เป็นไปได้ และแล้วมันก็เหมือนกับว่า สิ่งที่เขาเจออยู่นะ มันทำให้เขาคิดได้นะ ไม่รู้เขาเจออะไรมาเป็นพลังงานโดยรวมขอไม่เจาะลึกละกันนะ ก็อ่านโดยรวมนี่แหละ ขอไม่เจาะลึกเพราะว่าไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เราเอามาพูดคุยกันเนี่ย ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องเจอมันเป็นอะไรที่วิบากกรรมและทำให้เขารับรู้นะ บางทีบางครั้ง คุณกับเขาก็มีส่วนอะไรที่คล้ายกันนะคะ บางทีบางครั้งเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มาสอนบทเรียนสอนอะไรต่างๆนานาให้เขาได้เรียนรู้หรือเข้าใจมากขึ้น ก่อนหน้านั้นไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อะไรก็ตามนะคะ ทำให้เขาไม่เคยรับรู้จุดๆตรงนี้มาเลย แต่ในเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วทำให้เขาได้เข้าใจมากขึ้นว่าที่แท้จริงเขาก็ควรจะปรับปรุงอะไรบ้างนะคะ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยคิดที่จะทำอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองเพื่อใครเลยนะ นั่นแหละมันจะเป็นจุดอะไรที่ทำให้เขาคิดได้นะ แล้วก็เป็นชะตาชีวิตด้วยที่เขาจะต้องรับรู้เรียนรู้ต่างๆนานา แล้วก็เขาอยากกลับมาให้ความยุติธรรมให้ความแบบเสมอภาคหรืออะไรก็ตามที่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะปล่อยปละละเลยไม่ได้สนใจคุณก็ตามนะ กลับมาดูแลเอาใจใส่คุณให้เป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขานะ อยากจะอยู่เป็นครอบครัวเดียวกับคุณนะ อยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้น ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาขาดตกบกพร่องแบบไหนอย่างไรนะ การอยู่คนเดียวทำให้เขาได้รู้สึกและก็คิดได้ด้วยนะอยากให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นข่าวดีๆเรื่องราวดีๆได้มาเจอพบหน้ากันอีก เขาเริ่มจะเดินไปต่อโดยที่ไม่มีคุณไม่ได้แล้วนะ ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเขาได้อยู่คนเดียวได้คิดได้ไตร่ตรองและรับรู้ความจริงขึ้นมาบางอย่างเรื่องราวบางอย่างที่มันเป็นความจริงที่เขาได้เรียนรู้นั่นแหละสิ่งที่ก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้พยายามเพื่อคุณเลยนะ อะไรไม่ดีก็ตัดใจออกมา ไม่ได้พยายามในความสัมพันธ์ ไม่ได้พยายามที่จะมีคุณ ไม่ได้พยายามประคับประคองชีวิตคู่ หรือความสัมพันธ์ไว้เลยนะ มันเลยทำให้เขาเสียใจเหงามากๆเลย แล้วก็รู้สึกผิด แล้วไม่อยากจะเดินไปต่อแบบนี้อีกแล้ว อยากจะย้อนกลับมาหาคุณนะมันเป็นความรู้สึกของเขาแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ จริงๆเลย มันเป็นเรื่องราวความจริงที่เขารับรู้ได้ในตัวของเขาเองว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไรนะ นั่นแหละเขาคิดจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณและเพื่อให้มันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ฉะนั้นถ้าเขากลับมา ถ้าหากว่าคุณเห็นเขากลับมา คุณจะรับรู้ได้เลยว่าเขาไม่เหมือนเดิม คืออาจจะดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เหมือนเดิม <laughs> เลวร้ายกว่าเดิม เขาจะเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ นั่นแหละมันเป็นความรู้สึกที่เขาคิดถึงคุณมากๆ รอคอยคุณด้วย คุณไม่ติดต่อกลับมาหรอก แต่เขาจะกลับไปหาคุณนะ มันเป็นอะไรที่เขาเดินหันหลังจากคุณ แต่ก็ยังรอคอย ยังดูอยู่นะว่าคุณจะสื่อสารอะไรติดต่อกลับกลับมาหาเขาบ้างไหมนะ นี่แหละเขาตัดสินใจแล้วยับชั่งใจแล้วแหละว่าจะทำอย่างไรต่อไป ก็คือเขาจะกลับมาหาคุณนั่นเอง ไม่รู้จะช้าไปไหมนะคะ ก็มาดูกันต่อ เขาคิดว่าเขาจะทำให้ดีที่สุดนะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ที่จะเดินมาหาคุณที่จะมีคุณ เขาจะมอบความรัก แล้วก็ไม่อยากจะไปไหนจากคุณอีกแล้ว นั่นแหละเป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ อยากจะอยู่ข้างๆคุณตลอดไป อยากจะกุมมือกับคุณไปตลอดไปนะคะ ไม่ปล่อยกันเลยเหรอ <laughs> รู้สึกอิจฉาตาร้อนขึ้นมา ไม่ใช่นะคะ แซวเล่น ก็คือบางทีบางครั้งแหละ เขาอาจจะรักตัวเองมากไป ไม่ได้มองอะไรคุณเลยนะคะ มีขอบเขตในชีวิตบางทีก็เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวชอบมีช่วงเวลาหรือเขาคิดว่าเขาอยู่ตัวเองได้อะแต่มันไม่ใช่เลยนะคะ ตอนก่อนหน้านั้นไม่นับนะ เขาอาจจะอยู่ได้ หรือเขาอาจจะเชิดใส่คนอื่นได้นะ แต่บอกได้เลยว่าเขาลองเชิดใส่คุณแล้วมันไม่สำเร็จนะ หัวใจเขายังคิดถึงคุณเรียกร้องหาคุณอยู่เลย ออกมาทั้งๆที่ยังคิดถึง บางทีก็พยายามจะมองกลับไปคิดทบทวนต่างๆนานาว่ามันเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์เขากับคุณไปต่อกันไม่ได้ ยังห่วงหาทอนคุณอยู่มองอยู่ไกลๆนะคะ อาจจะไม่แสดงตัวไม่แสดงตน คุณอาจจะไม่ไม่เห็นเขาว่าเขาสนใจคุณอย่างไร หรือว่ายังดูยังแอบส่องคุณอยู่ไหม คุณอาจจะไม่รับรู้ หรือบางคนก็เริ่มรับรู้แล้วว่าเขาคอยดูคุณอยู่ห่างๆอะไรประมาณนั้นนะเขาอะตั้งใจไม่ให้คุณรับรู้หรอก แต่คุณอาจจะรับรู้เองก็ได้นั่นแหละ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ให้มันเป็นสิ่งที่ดีไปดูไปด้วยเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นใหม่ แต่ยังเหมือนเดิมไม่ใช่ในความคิดของเขานะ การที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ก็คือทำมาทำให้ใหม่เลย เหมือนกับว่าไม่เอานับหนึ่งใหม่ ไม่ไม่เอาเหมือนเดิม คือจะนับหนึ่งใหม่ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมเวอร์ชันเดิมเวอร์ชันเวอร์ชันใหม่สินะ การวนกลับครั้งนี้คือ สิ่งที่อะไรใหม่ๆ ดีกว่าเดิม สิ่งที่คุณจะได้พบเจอเขานะ ถ้าหากว่าคุณรอเขาหรือคุณให้โอกาสนั่นแหละ คุณจะได้พบเจอเขาในแบบเวอร์ชันใหม่ เขาจะกลับมาที่อาจจะดูแลเอาใจใส่คุณให้ความชัดเจนให้ความรู้สึกดีๆ แล้วก็อาจจะช่วยเหลืออะไรคุณบ้างได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะ ก็มันหยุดที่คุณแหละว่าจะตัดสินใจอย่างไร แต่ถ้าคุณเจอเขาอีกครั้งนี้นะ ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ความรู้สึกแล้วที่เขาตั้งเจตนาไว้แล้วว่าเขาจะทำอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอีกแรนดอมหนึ่งนะที่จะเข้ามา เขาคิดจะแก้ไขความสัมพันธ์ให้มันดีกว่าเดิม แก้ไขต่างๆนานาที่มันทำให้ความรักมันไปต่อกันไม่ได้นั่นแหละ ไม่ว่ามันจะเป็นอุปสรรคในเรื่องไหนนะ เขาคิดทบทวนมาแล้ว แล้วก็คิดทุกครั้งเลยเวลาเรื่องราวที่คุณอาจจะไม่ชอบมีปากเสียงกันอะไรเงี้ยเขาพยายามคิดย้อนกลับไปแล้วก็จะไม่ทำแบบเดิม แต่จะทำให้มันดีขึ้น อันนี้คือความคิดความรู้สึกของเขา เพราะว่าการที่ความรักนิ่งเฉยหรือการที่ไม่มีคุณหรือคุณนิ่งใส่เขานี่แหละนะ มันเป็นอะไรที่เขาแบบ เขาไม่ต้องการอีกแล้ว เขาเสียใจมากแล้วก็ไปต่อไม่ได้นะ เขารู้ว่าคุณนิ่งใส่เขา เขารู้ว่าคุณตัดเขาแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ แต่เขาก็ยังอยากจะกลับเข้ามา พูดคุยแก้ไขกับคุณอยู่ เจอหน้าคุณอยู่นั่นแหละนะ และก็อยากจะแก้ไขให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะ เป็นไปแบบว่าให้คุณมีความสุขสบายใจด้วยนะ คิดจะพาคุณไปทานข้าวไปดินเนอร์ด้วยนะคะ สิ่งที่เขาคิด แล้วก็รับรู้ด้วยว่าคุณอาจจะไม่ต้อนรับเขา คุณอาจจะคุณอาจจะต่อต้านเขาด้วยซ้ำนะ นั่นแหละ เขาก็กลัวการต่อต้านจากคุณด้วยนะ แล้วก็ กลัวการที่คุณจะไม่ต้อนรับ กลัวการที่คุณจะสู้กลับของเขา <laughs> น่าจะเคยรบกันบ่อยเนาะ คิดเองเออเองไปเยอะเลย นั่นแหละ สิ่งที่เขาคิดกลับมาก็คือไม่อยากให้คุณเป็นอย่างนี้ คือไม่สนใจเขาเลย นิ่งเฉยใส่เขา นั่นแหละสะบัด ผมใส่เขาเลย เขากลัวแล้วเขาไม่อยากให้เป็นแบบนี้ ฉะนั้นเขากลับมาครั้งเนี้ยเขาจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ เขาจะรับไม่ได้ถ้าหากว่าคุณ ไม่สนใจเขานะ เขาอยากย้อนกลับมามากๆเลย ชอบในช่วงที่คุณ เคยให้สิ่งดีๆ ความรู้สึกหรือเอาใจใส่เขา เขาชอบช่วงเวลานี้มากนะ และเขาก็ลืมคุณไม่ได้ด้วยที่สำคัญมันเป็นตรงนี้ด้วยนะคะ นั่นแหละก็คือแรนดอมนี้ที่สุ่มขึ้นมาเนาะ พูดถึงพลังงานแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อกัน เอาคำพูดดีไหมว่าเขาคิดอะไรกับคุณบ้างเนาะเดี๋ยวต่อให้ด้วยคำพูดละกันนะ ว่าเขาอยากพูดอะไรที่เขาคิดอยู่ในใจนะตอนนี้เกี่ยวกับคุณนะ มาดูกันให้ ไปข้างหนึ่งเลยไปแบบ เบื่อกันไปข้างหนึ่งเลย แต่อย่าเบื่อนะ มาฟังกันเรื่อยๆนะคะ ก็พยายามจะลงให้บ่อยๆนะคะ มาดูกันต่อว่าเขาคิด อยากจะพูดอะไรกับคุณบ้าง เขารู้สึกว่า เขาอยากเข้ามาดูแลรักษาคุณนะให้ดีกว่าเดิม เขามาเขาอยากเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณ ไม่ใช่ดูแลรักษา รักษาเนื้อรักษาตัว รักษาหัวใจ เข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณ take care คุณให้ดีกว่าเดิมก็อย่างที่พูดบอกไปนะ อันนี้ก็เป็นคำพูดที่แบบว่าส่งเสริมกันมากๆเลยนะ นั่นแหละ แล้วก็ เขาไม่รู้ว่า ใครที่จะ ดีกับเขาเท่าคุณอีกแล้วนะ ที่ผ่านมาเขาตอนแรกอ่ะเขา เขาเขาอาจจะไม่คิดตรงนี้ แต่ตอนเนี้ยเขารับรู้แล้วว่าไม่มีใครที่จะจริงใจกับเขาเท่ากับคุณอีกแล้วนะ เขารับรู้ถึงความจริงใจสิ่งที่คุณสื่อไปสิ่งที่คุณเคยทำสิ่งที่คุณเคยยื่นให้กับเขานะ เป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความที่จริงใจไม่ได้เข้ามาเอารัดเอาเปรียบหรือเข้ามาเพื่อวัตถุประสงค์อื่นเลยนะคะ ไม่เคยแบบคิดที่จะ มาคิดร้ายหรือมีแผนการอะไรในสมองคุณเลยอย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะรับรู้แล้วว่าคนที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่เข้าหา เป็นมีคนอื่นเข้าหาเขาเยอะแยะมากมาย เขาน่าจะรับรู้แล้วว่า คนที่เข้าหาก็เพื่อมีวัตถุประสงค์ หรือว่าต้องการอะไรจากเขา หรือว่าไม่ได้จริงใจกับเขาเท่ากับคุณนั่นเองนะ ตอนนี้เขารับรู้แล้วว่าเป็นแบบนั้น และที่ผ่านมามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เขาก็คิดว่ามันดีที่สุดแล้วถ้า คุณไม่ตัดเขาออกไปหรือคุณไม่ได้ทิ้งช่วงเวลาที่ ห่างให้เขาอ้างว้างโดดเดี่ยวแบบนี้เขาก็น่าจะไม่รู้ไม่มีความกระตือรือร้นหรือไม่รู้ความจริงหรือเขาอาจจะไม่เก็ตก็ได้ว่าเขาควรจะปรับปรุงตัวอย่างไรนะคะอุ๊ยทำไมคำพูดมันสอดคล้องกับที่พูดไปหมดเลยนะ ก็ มีต่ออีกนิดนึงนะ เขาอยากจะบอกให้คุณว่าเขาอยากจะกลับ คำพูดบางสิ่งบางอย่างที่เขาเคยพูดกับคุณไปนั่นแหละสิ่งที่สิ่งนี้แหละที่ทำให้เขาแบบอึดอัดใจมากๆนะบางทีบางครั้งเขาอาจจะมีคำพูดอะไรที่เคยพูดกับคุณด้วยอารมณ์ด้วยแบบการอยากเอาชนะการที่แบบ เอาชนะค้าคานหรือเขาอาจจะคิดว่าเขาเก่งเขาแน่แต่ที่ไหนได้เห็นไหมเขาไปไม่ได้เขาอยากกลับมาหาคุณนะตอนนี้แล้วก็อยากบอกว่า เขาผิดไปแล้วเขาพูดทั้งที่เขาพูดไปก่อนหน้านั้นนะเขาขอแบบ เปลี่ยนคำพูดได้ไหมนะเขาอยากจะโยนคำพูดเก่าๆที่อาจจะทำร้ายความรู้สึกของคุณไปนะแน่นอนละ แบบนี้คุณต้องคุยกันเองเคลียร์กันเองนะว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมนะแต่สิ่งที่เขาคิดมันเป็นแบบนี้จริงๆนะใครจะตรงกับแรนดอมใครจะเป็นเจ้าของพลังงานก็อย่าลืมนะคะแจ้งแม่หมอด้วยนะแม่หมอจะดีใจมากๆเลยว่าเจอเจ้าของพลังงานแล้วนะ เขารับรู้แล้วว่าการที่คุณเดินออกไปจากชีวิตเขาอะหันหลังให้เขามันเป็นอย่างไรนะตอนแรกเขาก็มั่นใจแหละมันอกมั่นใจถ้าถ้าเป็นผู้หญิงก็มั่นหน้ามั่นโหนกมากเลยนะคะว่า อยู่ได้นะเพราะที่ผ่านมาฉันก็ ฉันก็บายบายหลายคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เดินออกมาจากใครหลายๆคนแล้วเทียบไปกันไม่ได้อะอะไรเงี้ยเขาน่าจะมั่นใจแบบนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็นั่นแหละ ไม่เป็นไรคนเขาหาเยอะอะไรประมาณนั้นนะที่ผ่านมาฉันก็ไม่ได้ เจอความรักที่สมหวังฉันก็ออกมาได้ฉันก็รักตัวเองได้ฉันหาหนทางที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่เปล่าเลยนะ ครั้งนี้ความรักนี้นะเป็นอะไรที่เขาต้องยอมแพ้นะเป็นอะไรที่ต้องมาสอนบทเรียนให้กับชีวิตเขานะมันต้องมีสักครั้งสิที่เขาไม่ได้เป็นผู้ชนะและครั้งนี้ก็เป็นครั้งครั้งเดียวด้วยที่เขารู้สึกกลับตัวกลับใจแล้วรู้สึกว่า เขาอาจจะผิดพลาดแล้วเขาอาจจะเป็นฝ่ายผิดและเขาก็รู้สึกว่าเขาแพ้แต่ความรู้สึกที่ให้กับคุณมากมาย การที่เขารู้สึกแบบนี้ก็ เป็นอะไรที่ยืนยันด้วยว่าเขาก็รักคุณนะที่ตัดใจจากคุณไม่ได้ที่ผ่านมา ที่เขาเจอไม่รู้ว่าเป็นความรักแค่ไหนอย่างไรแต่บอกได้เลยถ้าเขารู้สึกแบบนี้กับคุณก็แสดงว่าเขารักคุณไม่น้อยกว่าใครที่ผ่านมานะก็มาดูอีกทีว่า เขาต้องการอะไรเขาบอกว่า เขาอยากให้ อะไรดีๆอ่ะมันเกิดขึ้นนะ ขอให้มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นบางทีบางครั้งเขาขอพรด้วยนะเขาจะไม่ทำแบบนี้อีกเขาจะไม่ ทำอะไรที่มันแบบ รู้แล้วว่าอะไรดีควรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอะไรไหนที่ไม่ดีก็จะเปลี่ยนแปลงอะไรดีก็จะทำให้ดีที่สุดนะเขารับรู้แบบนี้นี่ก็คือ สิ่งที่เขาบอกอ่ะขออีกคำหนึ่งที่เขา ที่เขาคิดอยู่ในใจ เขาคิดว่าอะไร เขาบอกว่าเขาไม่กล้าที่จะติดต่อคุณมาอ่ะให้มันได้อย่างนี้นะไม่กล้าก็ไม่เป็นไรก็หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วกันนะคะก็เป็นสิ่งที่คำพูดของเขานะที่เขาอยากจะสื่อมาถึงคุณไม่กล้าก็แล้วแต่นะคะ และเขา แอบดึงออกมาอีกนิดนึงละกันเขาคิดอะไร เขาคิดว่า เขาคิดว่าในชีวิตเขาเนี่ย มันจะไปต่อไม่ได้เลยนะถ้าไปต่อมันก็จะไม่เหมือนเดิมเลยถ้าไม่มีคุณน่ะฉะนั้นเขาไม่กล้าเดิน หน้า เดินชีวิตดำเนินชีวิตไปด้วยตัวเองแบบนี้อีกแล้วดูพลังงานเขาเขาเหมือนเขาหยุดชะงักเลยนะเขาอยากกลับมาหาคุณแต่ไม่กล้าติดต่ออันนี้ก็แล้วแต่เขาแล้วกันเนาะเรามาดูว่าในคลิปนี้มันตรงกับพลังงานของชาวลัคนาหรือราศีอะไรบ้างหรือคนเกิดวันอะไรบ้างถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ลัคนาอะไร หรือไม่รู้ว่า ราศีอะไรก็ดูวันเกิดละกันนะมาดูกันว่าคุณเกิดวันอะไร ถ้าใครบางคนยังไม่ทราบว่าลัคนาคืออะไรราศีคืออะไรขออธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะอาจจะมีคนไม่ทราบนะคะก็ชาวราศีนี่ก็คือ คนเอาวันที่กับเดือนมานะคะเราจะรู้เลยเราอยู่ราศีอะไร แล้วก็ลัคนาก็คือ เวลาเกิดนะ สมมติว่าคุณเกิดวันที่หนึ่งมกรา บางทีมันก็ดูอีกแหละว่าคุณดูจาก แบบตะวันตกหรือแบบไทยอะไรอย่างเงี้ยถ้าแม่หมอถ้าหนึ่งมกรานี่เป็นธนูนะแต่บางคนบอกว่าเป็นมังกรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นของ สากลหรืออะไรก็ตามตะวันตกอะไรเงี้ยนะก็แล้วก็วันเกิดก็คือแบบนี้แต่ถ้าเป็นลัคนาก็คือชี้เฉพาะลงไปอีกเกิดเวลาไหนตีห้าหกโมงบ่ายโมงเที่ยงตรงเนี่ยมันจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆฉะนั้นต้องตรวจดวงชะตาส่วนตัวนะคะหรือบางคนก็ไปตรวจกับ อาจารย์โหรอะไรก็ได้โหราศาสตร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนทุกท่านน่าจะมีหรือให้คำตอบคุณได้นะว่าคุณลัคนาอะไรนะก็ มาเช็คดวงกันได้แต่ถ้าไม่อยากเช็คก็ฟังแบบนี้แหละนะถ้าไม่ไปจำเป็นจะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญก็ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ วันเกิดก็ตามนั้นเลยนะคะยกเว้นคนที่ไม่รู้จริงๆนะคะว่าตัวเองเกิดวันอะไรก็ไม่เป็นไรก็ลองดูแล้วกันว่าชีวิตคุณประสบพบเจอในตอนนี้ตรงกันหรือเปล่าถ้าไม่ตรงก็ฟังเพลินๆนะ มาลัคนาที่เด่นก็คือกันนะ มีน เมษสิงห์ธนูนะคะคนที่เกิดวันเสาร์วันอังคาร วันพฤหัสวันอาทิตย์ อืม วันพุธด้วยประมาณนั้นนะเดี๋ยวมีอีกไหมขอดูอีกนิด วันศุกร์เป็นไปได้โอเคตามนั้นนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะแรนดอมนี้ใครที่ตรงนะคะก็ น้อมรับสิ่งดีๆไปนะคะก็ใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้นะคะชื่นชอบพลังงานก็เก็บเอาไว้สาธุน้อมรับไปสิ่งดีๆเข้าไปนะเพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะก็ชื่นชอบหรืออะไรก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เสนอไปนะคะแต่อย่างน้อยคุณจะมีความสุขกับตัวเองกับครอบครัวนะมีบางคนมีพลังงานที่มุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงานหาเงินมากเลยในช่วงนี้นะ บางคนอยู่คนเดียวก็ เหงาบ้างแหละแต่ก็ไม่มีปัญหาวุ่นวายใจนะมีความสุขกับเพื่อนฝูงไปนะโอเคค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าในคลิปต่อไปนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ